走走走不会吧？走走不会吧？嘿，别喊他那不中，那不中，我那啥啊？把把把钱的，把把把钱的，哎呀，把，哎，โอ้โห โอ้โห ยัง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 
ยังอะไร
ยังไม่เปลี่ยนกล้องอีกนะเนี่ย
นี่
โอ้ย ยา โอ้ ยา ยา
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่กราฟกูนี่หวะว้ากูไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
บุภาจ๊ะ ทำไมหมู่นี้บุภาไม่ลงไปซื้อโรตีพี่ข้างล่างเลยอ่ะ หรือว่า บุภาอยากจะให้พี่ขึ้นมาส่งให้ข้างบน
ใช่จ้ะ ฉันอยากให้พี่กิจขึ้นมาที่นี่ ฉันรู้สึกว่าคุยกับพี่แล้วฉันสบายใจดี ไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่รังเกียจฉัน อยากจะให้ฉันไปจากที่นี่
ใครกันนะบุภา บุภาบอกพี่ดิ เดี๋ยวพี่ไปจัดการมันเอง
ช่างมันเถอะจ้ะ อย่าไปสนใจเลย ฉันว่าเราคุยกันเรื่องอื่นดีกว่านะ
อ่าจ้ะ เอ่อ บุภาจ๊ะ คือ พี่ พี่อยากจะบอกกับบุภาว่า พี่เอ่อ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน พี่มีอะไรจะคุยกับฉันละจ๊ะ
เอ่อ คือว่า พี่อยากจะบอกกับบุภาว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่ได้เห็นบุภา พี่ก็มีความรู้สึกดีๆให้กับบุภามาตลอด แต่พี่มาดูตัวพี่แล้ว พี่มันเป็นคนต้อยต่ำ หาค่ำกินเช้า ความรู้ก็น้อย มันไม่รู้จะสมควรที่จะบอกหรือเปล่าแต่พี่ก็อยากจะบอกกับบุปผาว่า พี่
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง
สงสัยเขินจนขี้แตก
เล่าต่อได้เลยจ้ะ
หมดไส้เลยใช่ไหมจ๊ะ เออ คือ พี่ พี่รักบุปผาจ้ะ
นอกจากพอล่าแล้ว เราก็สวยไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนี่ อืมอุ๊ย หวีหล่น ขอบใจทีหลังไม่ต้องเสือก ฮะอ่ะอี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 บุผา มึงจะนำกูไปถึงไหนอีพี่บ้า อุ้ย กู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 ว่ากูน่ากลัวแล้วนะมึงยังน่ากลัวกว่ากูอีก
ไม่รู้ให้นี่มันตามมาหรือเปล่า เฮ้ยกูละเหนื่อยแล้วเกินมึงมึงสนุกเหี้ยอะไรมานักหนาเนี่ย กูไม่ได้สนุกกับมันเลยสักนิดเดียว ว้า
โอ้ย โอ้ย
ผีหัวขาดหัวมันอยู่ไหนเนี่ย
เจ๊เจ๊นี่หัวผมอยู่นี่ อุ้ย
เฮ้ยมันยืนเตี้ยอยู่นี่กูก็ตกใจหมด
โอ้ยผมวิ่งหนีมันผีมันมาดิ
มาไหนวิ่งมาจากไหนทางโน้นก็มีทางนี้ก็มี
มาเนี่ย ทางนี้ก็มี
เฮ้ย มึงเล่นไม่เลิกตามไม่เลิกลาเลยไหนก็มี
อ้าวกูจะอยู่ทำไม เฮ้ยรอด้วยดิเจ๊โอ้ย
โอ้โห ตกใจหมดเลย
กูตกใจมึง โอ้ย
โอ้พี่ลงบันไดชั้นยี่สิบเลยเนี่ย
อีบ้าที่นี่ก็มีสี่ห้าชั้นเท่านั้นแหละโอ้ยมันหลอกไม่เลิกลาเลยเว้ย นี่โจอี้หนีลงลิฟต์ดีกว่าไวดีใช่ไปไปไป
มึงจะไปไหม
โอ้ย
มาอีกแล้ว
ลงบันได
รีบดีกว่า
ลงบันได ลงบันไดเร็ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้า ห้องหับไม่มีนอนกันหรือไงมานอนรวมกันอะไรกันอยู่ตรงนี้น่ะ ฮะ โอ้โหเจ๊ แม่งอย่างกระชามข้าวหมาเลย โอ้โหเจ๊ เฮ้ยเฮียเฮีย อะไรกันเนี่ยตื่นตื่นตื่นเฮียบังตื่นเร็วเร็วเจ๊ตื่นเร็วเร็วเร็วไอ้โจอี้นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ใครเนี่ย
ห้องไม่มีนอนกันหรือไงเนี่ยมานอนอะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะฮะเป็นอะไรเฮีย
โอ้ยบนห้องจะไปนอนได้ไงอ่ะก็นางบุผากวนทั้งคืนเลย
กวนอะไรเจ๊เจ๊เป็นอะไรเนี่ย
เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์
อืมไม่ใช่ที่ฉันถามว่ามันนอนรวมกันอยู่เงี้ยเป็นอะไร
ก็ไอ้เฮี้ยนางเล็กไม่เลิกเลยอ่ะ ใครจะไปนอนได้ล่ะมันเฮี้ยงกันขนาดนี้
เล่นอะไรกันไม่เลิก
กลิ่นบุพา
นี่จะบ้าหรือเปล่าฉันเนี่ยนะนั่งคุยอยู่กับบุภาเกือบทั้งคืนเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย เอ้า
อะไรกันเนี่ยตกใจอะไร
ทั้งคืน ทั้งคืนเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
เอ้าแล้ว
หรือหรือผู้เล็กหรือผู้เล็กเนี่ย
พูดเล่นหรือพูดจริงพูดจริงนะนี่
แกไม่รู้เหรอว่าบุผามันตายไปแล้วอ่ะ
พูดอะไรนะ
บุผามันตายไปแล้ว
อืมตลกเหลือเกิน คนตายจะมานั่งคุยกันรู้เรื่องเหรอพูดอะไรอย่างเงี้ยปากไม่เป็นมงคลเลย
เอ้า
เฮ้ย จริงๆนะมันตายไปหลายวันแล้วแล้วศพก็เน่าเหม็นมาก แล้วให้คนไปเอาออกมันก็ไม่ออกมันเฮี้ยงมากเลยนะ
พูดอะไรกันเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่บุพาติดจมูกเลย
อะไรนะ
บุพาติดจมูกหมดเลย
กิ่งบุพาติดจมูกเหรอไม่ใช่ของบุพานะกิ่งส้มติ่งเจเอง
ใช่ เอาแล้วโอ้โห
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เหม็น
มันยังไงกันเนี่ยฮะ
จริงๆนะพวกเราไม่ไม่โกหกนะ
แกไปคุยกับบุผาแล้วแกไม่กลัวมันเหรอ?